สวัสดีครับ พบกับ Step Rap by hockhacker นะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะฮะ วันนี้จะมาพูดเรื่องที่หลายๆคนน่าจะ รู้อยู่แล้ว แต่หลายๆคนก็น่าจะไม่รู้นะครับ หัวข้อของวันนี้ก็คือ เวลาฝากโปรโมทเพลงเนี่ย กับเพจต่างๆ กับสื่อเนี่ย เราควรส่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ คือแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะครับ ผมทำเพจเนี่ยก็ มีคนมาฝากเพลง เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ ตอบได้บ้างหลังๆก็แทบไม่ได้ตอบแหละนะครับ แล้วก็จะมีส่วนตัวใน Facebook ส่วนตัวก็มีมาฝากเพลงอีก ซึ่งเวลาฝากเพลงเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะ เกือบทั้งหมดเลยก็จะฝากเป็นลักษณะ เอาลิงก์ YouTube มาแปะนะฮะ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า ค่ายเพลงPR หรือว่า นั่นแหละทีมงานที่เป็นในอุตสาหกรรมดนตรีเนี่ยเวลาเขาฝากเพลงฝากผลงานเพื่อโปรโมทเนี่ยกับเพจต่างๆ หรือว่า กับ สื่อสักสื่อหนึ่งเนี่ยเขาส่งอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งอย่างแรก ส่ง ไฟล์เพลงนะครับไปด้วยในอีเมลก็ตาม คือจริงๆก็ส่งอีเมลหรือว่ารวมลิงก์เนี่ยหนึ่งคือไฟล์เพลงไฟล์เพลงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น master ไฟล์ WAV ก็ได้นะครับเป็น MP3 ก็พอคือเป็นคุณภาพที่เอาไว้เหมือนส่งสื่อให้เขาฟังอะไรแบบนี้ นะครับ 2. ปกเพลงนะครับ ปกเพลงก็ cover art ของเพลงนะครับ ปกเพลงที่เอาไว้ใช้ใน music streaming นะฮะ หรือถ้าใครไม่ได้ส่ง music streaming เนี่ยบางคนยังไม่ได้ส่งยังไม่ได้ทำปกเนี่ยก็ ปก YouTube แต่ว่าเป็นดีไซน์ของปกเพลงนะ ไม่ใช่แบบว่าภาพอะไรสักอย่างมาแล้วมาใช้เป็นปกเพลงนะครับ เป็นปกเพลง สองสิ่งนี้เนี่ย ถามว่ามีต้องมีไหม ควรมีแต่ถ้าไม่มีทำยังไง ไม่มีนะครับ สิ่งที่ 3 คือ ลิงก์ YouTube ของเพลง คือเวลาฝากข่าวเนี่ยสำหรับผมรู้สึกว่า ศิลปินควรปล่อยเพลงไปก่อนแล้วข่าวส่งมานะครับในวันเดียวกันก็ได้คือ ต้องมีลิงก์ YouTube เพื่อ ที่สื่อหรือว่าคนที่ทำเพจเนี่ยเขาคลิกไปดูได้เลย ว่าเพลงนี้เป็น audio หรือว่าเป็น MV เนี่ยคลิกไปปั๊บแล้วเจอแล้วฟังได้เลยนะครับ ก็ถ้าคุณไม่ได้แนบไฟล์เพลงมาก็แนบลิงก์ YouTube มาก็ได้นะครับ อย่างที่ 3 นะครับลิงก์ YouTube คืออันนี้ควรมีมากๆเลย สิ่งที่ 4 นะครับ ภาพถ่ายศิลปินนะครับ แบบคมชัด เพื่อการโปรโมท ไม่ใช่ภาพที่ ถ่ายกับเพื่อน หรือว่าถ่ายเล่นใน สักที่หนึ่ง หน้าตาไม่ชัดก้มหน้าก้มตาหรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าเป็นสื่อใหญ่ๆเนี่ยสิ่งต้องใช้เลยก็คือภาพคุณต้องชัด หน้าตาคุณต้องเห็นนะศิลปินคนนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ มี character แบบไหน นี่คือสิ่งที่4นะครับสำหรับภาพถ่าย สิ่งที่ 5 อันนี้ ถ้ามีนะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ คือเบื้องหลัง MV นะครับ ถ้าในข้อ 3 คุณแนบลิงก์ YouTube ไปเป็น MV เนี่ย สิ่งที่คุณควรแนบไปด้วยในอย่างนี้ก็คือภาพเบื้องหลัง MV ในกองถ่ายนั่นแหละนะครับว่า ฉากใน MV ตอนถ่ายต้องมีกล้องตามเบื้องหลังเนี่ย แนบภาพไปด้วยนะครับ สิ่งที่เท่าไหร่ละ6นะครับต่อไป สิ่งที่6คือข้อมูลศิลปินนะครับประวัติผลงาน สิ่งนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ แนะนำตัวเองกันนิดนึงนะครับ2ย่อหน้าก็พอแล้วแหละ คุณเป็นใครนะครับแรปเปอร์จากจังหวัดนี้ศิลปินอิสระ จากจังหวัดนี้ เคยร่วมงานกับใครมาแล้ว เพลงชื่ออะไรยอดวิวใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ มีอะไรโดดเด่นเคยได้รางวัลหรือเคยประกวดเวทีไหน หรือว่า เคย ติดชาร์ต JOOX ติดชาร์ต Spotify ติดชาร์ตอะไรใส่ประวัติของคุณเข้ามาผลงานที่เคยทำได้นะครับเคยมีเพลง10ล้านวิวอะไรแบบนี้เพื่อให้ สื่อเขาสนใจนิดนึงว่าคนนี้มีผลงานมาแล้วนะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับอย่างที่7นะครับอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน เรื่องราวของเพลงที่คุณปล่อยที่คุณมาฝากนี่แหละ เพลงเขียนถึงอะไร นะครับ เนื้อหา มีใครมาร่วมงานบ้างนะครับโปรดิวเซอร์คือใคร beatmaker หรือถึงขนาดว่า MV นักแสดงดังหรือไอดอลหรืออะไรมาเล่นให้ เขียนใส่ไว้ได้หมดเลย Featuring Artist คือใครมีชื่อเสียงหรือเปล่านะครับ รวบมาในเรื่องเล่าของเพลง story ของเพลง นี่คือ7สิ่งนะครับที่ควรส่ง เวลาคุณฝากเพลงถามว่ามันเยอะแบบนี้ แน่นอนส่งในแชท Facebook เนี่ย คุณต้องรวบนิดนึงคือโอเคอะเนื้อหาศิลปินกับเนื้อหาเพลงรวมกันก็ได้เป็น ข้อความ 3-4 ย่อหน้าพิมพ์เรียบเรียงให้ดีส่งมา ที่เหลือรูปเนี่ยก็แปะเลือกรูปที่ดีที่สุดแล้วก็แปะแปะแปะมาก็ได้เพราะฉะนั้นก็ส่งในเพจได้เหมือนกัน หรือถ้าเขามีอีเมลสื่อหลายๆสื่อเขารับ ข้อความทางอีเมลคือไม่ได้รับทาง inbox page ก็รวบทุกอย่างใส่อีเมลแยกเป็นไฟล์ document ไฟล์รูปไฟล์เพลง หรือรวมเป็น zip อะไรสักอย่างหนึ่ง แปะลิงก์ YouTube เข้าไปในอีเมลเขียนแนะนำตัวเองนิดนึง แล้วก็ฝากผลงานเพลงประชาสัมพันธ์นะครับ ประมาณนี้เลย นี่คือสิ่งที่ค่ายเพลงทำกันสิ่งที่ PR ทำกันนะครับ เวลาถามว่ามันการันตีไหมว่าคุณจะได้ เผยแพร่หรือว่าเขียนโปรโมทของคุณในเพจนั้นๆเนี่ย ไม่ 100% นะครับแต่ พอเราทำอะไรที่มันเป็น มีความพร้อมแล้วเนี่ย เราสามารถ forward สิ่งนี้ต่อไปให้คนอื่นได้อีกทางอีเมลหรือว่าก๊อปส่งคนอื่นส่งต่อ แล้วพอเขามีข้อมูลเพจต่างๆก็มีโอกาสที่จะรู้จักคุณมากขึ้นมีโอกาสเขียนข่าวให้คุณมากขึ้น มีโอกาสแชร์เพลงคุณมากขึ้น แล้วก็ในอนาคตมันอาจจะกลับมาดูข้อมูลเหล่านี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อข้อมูลในอนาคตอีกทีก็ได้นะครับนั่นคือ7ข้อที่ควรฝากเวลาที่ควรเตรียมเวลาฝากเพลงให้กับเพจหรือว่าให้กับสื่อนะครับ ก็บางทีผมก็เคยถามหลายๆคนนะครับอันนี้ครบแล้วเนื้อหาตรงนี้ผมอยากเสริมส่วนตัวก็คือ น้องๆมาฝากเพลงที่ผมก็พยายามหาเวลามาตอบมาอะไรให้แต่ว่าสิ่งที่ผมจะขอกลับไปเลยเนี่ย ก็คือข้อมูล ขอข้อมูลนิดนึงนะครับว่า อันนี้เป็นอัลบั้มครูแต่งมาทำไมอ่ะคือคุณปล่อยอัลบั้มนี้คุณแต่งมาทำไมที่มาของอัลบั้มนี้ มีความสำคัญยังไง อัลบั้มแรกในชีวิต อัลบั้มที่เปลี่ยนแนว อัลบั้มที่มีแขกรับเชิญมา feat คนดังมา feat เพลงนะครับได้ produce คนนี้มาร่วมงาน เขียนมาให้หน่อยนะครับเขียนมาเวลาฝากเพลงแล้วมันจะง่ายต่อสื่อเวลาเขาแชร์นะครับสื่อที่เอาไปใช้ก็น่าจะหยิบข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ได้มากขึ้นเพราะไม่งั้นคุณจะมีแต่ แชร์เพลงโดยที่ไม่มีคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมแล้วคนที่เขามาฟังเขาจะไม่รู้จักคุณนะครับประมาณนี้สำหรับตอนนี้ของ Step Rap by hockhacker นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์กับทั้งศิลปินอิสระอื่นๆแล้วก็ ศิลปินฮิปฮอปหรือว่าใครก็ตามนะครับที่อยากจะฝากผลงานเพลงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเหมือนเดิมนะครับเราก็จะมาให้อย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากสวัสดี